สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนท่านอ่านคู่มือในการสมัคร Diversity Visa Program 2023 ที่เป็นฉบับย่อนะคะ อันนี้จะเป็นแค่ฉบับย่อเท่านั้น ในคลิปนี้ท่านจะได้รับทราบจำนวนวีซ่าที่จะได้รับการอนุมัติ คุณสมบัติผู้สมัคร เราจะพาใครไปได้บ้าง ใช้เอกสารอะไรบ้าง และข้อมูลอื่นๆค่ะ สำหรับคู่มือฉบับเต็มนะคะ ถ้าท่านอยากอ่านฉบับเต็มสมบูรณ์ ท่านเข้าไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์นี้เลยค่ะ dvprogram.state.gov นะคะ ท่านคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถดาวน์โหลดออกมาเป็น PDF ไฟล์ได้เลยค่ะ ในคู่มือนี้นะคะ หนึ่งในข้อมูลที่ท่านจะได้ทราบก็คือ DV 2023 ค่ะ จะให้โควต้าผู้สมัครได้รับสิทธิ์วีซ่าได้ถึง 55,000 คนเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอาจจะไม่ได้ 55,000 คนจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นในวิกฤตโควิดที่ผ่านมา สถานทูตก็ไม่สามารถเรียกผู้ได้รับสิทธิ์เข้ามาสัมภาษณ์ได้ครบตามจำนวนค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ และประเทศต่างๆที่เข้าร่วมในการสมัครสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ ทางโปรแกรมนี้ก็ได้แจกจ่ายโควต้าให้แต่ละประเทศจะได้สิทธิ์ไม่เกิน 7% ของโควต้าทั้งหมดค่ะสำหรับข้อมูลถัดมานะคะ ท่านจะได้ทราบว่าท่านได้รับอนุญาตให้สมัครแค่คนละ1ครั้งต่อปีเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านยื่นการสมัครมากกว่า1ครั้งต่อปี ท่านจะถูกตัดสิทธิ์ค่ะ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าประเทศไทยมีสิทธิ์เข้าร่วมสมัครโปรแกรมนี้ได้ค่ะ แต่ก็มีบางประเทศนะคะที่ไม่ได้รับสิทธิ์ให้สมัครโปรแกรมนี้ค่ะ อย่างเช่นบังคลาเทศ บราซิลนะคะ ฟิลิปปินส์ เวเนซุเอลา เวียดนาม ประเทศต่างๆเหล่านี้ไม่ได้รับสิทธิ์ให้เข้าร่วมสมัครโปรแกรมนี้ค่ะ เนื่องจากเหตุผลว่าประชากรของประเทศเหล่านี้ค่ะ ได้มีการย้ายถิ่นฐานไปยังสหรัฐอเมริกามากกว่า 50,000 คนต่อปีแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมโปรแกรมนี้ แต่อย่างไรก็ตามมีข้อยกเว้นนะคะ เช่น กรณีที่สาวเวียดนามแต่งงานกับหนุ่มไทย เธอก็สามารถเป็นผู้ติดตามสามีที่เป็นผู้สมัครหลัก และเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครในด้านการศึกษานะคะ จะต้องจบขั้นต่ำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในโรงเรียนสามัญค่ะ ถ้าท่านจบต่ำกว่ามัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือถ้าท่านจบกศน. หรือจบปวช ปวส ท่านจะต้องมีประสบการณ์การทำงาน 2 ปีภายใน 5 ปี และท่านจะต้องไปตรวจสอบคะแนนตามสายอาชีพของท่าน หรือที่เรียกว่าคะแนน SVP จะต้องได้คะแนนเท่ากับ 7 หรือมากกว่านะคะ ไม่มีการจำกัดอายุขั้นต่ำของผู้สมัครนะคะ แต่ว่าจะกำหนดการศึกษาขั้นต่ำค่ะ ก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ดังนั้นส่วนใหญ่เด็กที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในโรงเรียนสามัญธรรมดา ก็จะมีอายุราวๆ 18 ปี ใช่ไหมคะ ในกรณีที่ท่านเป็นผู้สมัครหลัก ท่านจำเป็นจะต้องใช้พาสปอร์ตด้วยนะคะ เพราะว่าท่านต้องกรอก passport number ค่ะ คำถามถัดไปถ้าเกิดว่าพาสปอร์ตท่านหมดอายุหรือว่าหาย ระหว่างที่ท่านสมัครไปแล้วนะคะ ถ้าท่านเป็นผู้โชคดีได้รับเลือก ท่านก็ไปต่อพาสปอร์ตใหม่ค่ะ หลังจากนั้นท่านก็ส่งข้อมูลพาสปอร์ตใหม่ ซึ่ง passport number จะเปลี่ยนแปลงไปให้กับ Department of State Kentucky Consular Center ทางอีเมลได้ค่ะ ในการสมัครต้องใช้รูปถ่ายทั้งของตัวผู้สมัครหลักและผู้ติดตามนะคะ โดยที่รูปถ่ายนี้ต้องถ่ายไว้ไม่เกิน 6 เดือน และไม่ให้ใช้รูปเก่าของปีที่แล้วนะคะ ถ้าท่านใช้รูปเก่าของปีที่แล้ว ท่านจะโดนตัดสิทธิ์ค่ะ คำถามที่ว่าท่านจะพาใครไปได้บ้าง คำตอบคือ ท่านสามารถพาคู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของท่านไปได้ค่ะ ในการกรอกใบสมัคร ท่านต้องใส่ชื่อคู่สมรสที่จดทะเบียนตามกฎหมายของท่านลงไปด้วยนะคะ และไม่อนุญาตให้ท่านใส่ชื่อของคู่ของท่านที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสลงไปค่ะ นอกจากจะพาคู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไปกับท่านด้วยได้แล้ว ท่านยังพาลูกไปได้ด้วยนะคะ ลูกในที่นี้หมายถึง ลูกตัวเอง ลูกบุญธรรมที่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรอย่างถูกต้อง หรือลูกเลี้ยงกรณีที่ท่านจดทะเบียนสมรสกับพ่อกับหรือแม่ของเด็กค่ะ โดยที่เด็กคนนั้นจะต้องมีอายุต่ำกว่า 21 ปีเท่านั้นนะคะ คำถามที่ว่าท่านขอวีซ่าย้ายถิ่นฐานประเภทอื่นอยู่ ท่านจะสมัคร DV โปรแกรมนี้ได้ไหมคะ คำตอบคือได้ค่ะ คำถามที่ว่าสามีภรรยาแยกกันสมัครได้ไหมคะ คำตอบคือได้ค่ะ ถ้าสามีเป็นผู้สมัครหลักก็ให้ภรรยาเป็นผู้ติดตาม หากภรรยาเป็นผู้สมัครหลักก็ให้สามีเป็นผู้ติดตาม ใช้ได้กับกรณีที่สามีภรรยาจดทะเบียนถูกต้องกันตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ กรณีที่ท่านกด Submit ข้อมูลเข้าไปแล้ว หน้าจอค้างอยู่แบบนั้น เป็นไปได้ว่ามีผู้เข้าใช้บริการในเว็บไซต์ในเวลาเดียวกันเป็นจำนวนมากค่ะ ทำให้ระบบมีปัญหา คู่มือนี้แนะนำว่าท่านสามารถคลิกย้ำๆที่ปุ่ม Submit ได้ค่ะ แล้วก็รอเพื่อจะได้รับ Confirmation Number แต่ถ้าคลิกย้ำแล้ว รอเวลาสักพักหนึ่งแล้ว ท่านยังไม่ได้รับ Confirmation Number จริงๆ คู่มือนี้แนะนำว่าท่านสามารถกรอกใบสมัครใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งตราบเท่าที่ท่านยังไม่ได้รับ Confirmation Number ค่ะ เราจะทราบได้อย่างไรว่าเราได้รับเลือก หรือไม่ได้รับเลือก วันที่ 8 พฤษภาคมปีหน้า เราสามารถนำ Confirmation Number ที่ได้จากการสมัครไปเช็คผลได้ในเว็บไซต์ dvprogram.state.gov ค่ะ กรณีที่ท่านทำ Confirmation Number หายจะทำอย่างไรได้บ้าง ท่านก็สามารถใช้อีเมลที่ท่านลงทะเบียนไว้ตอนกรอกใบสมัคร เพื่อขอเรียกดู Confirmation Number ของท่านได้ค่ะ เมื่อเว็บไซต์เปิดให้ท่านเช็คผลอีกครั้งในปีหน้าค่ะ มีคำถามว่าหากเราได้รับเลือกใน DV โปรแกรมนี้แล้ว ใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ คำตอบคือตัวท่านเองค่ะ เมื่อท่านเดินทางไปรับการสัมภาษณ์ที่สถานทูต ท่านจะต้องแสดงให้เห็นว่าท่านสามารถดูแลตัวเอง ในเรื่องของตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าอาหาร ระหว่างที่ท่านกำลังหางานทำเมื่อท่านเดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกาได้ค่ะ สิ่งนี้จะมีผลต่อการพิจารณาการสัมภาษณ์ของท่านค่ะ ตัวอย่างเอกสารที่ต้องเตรียมแบบคร่าวๆนะคะ เช่น กรณีที่พ่อเป็นผู้สมัครหลัก พ่อต้องเตรียมรูปถ่าย พาสปอร์ต และข้อมูลของพ่อ แม่และลูกที่เป็นผู้ติดตาม เตรียมแค่รูปถ่าย และข้อมูลของแม่และลูกค่ะ ข้อมูลที่นำเสนอไปเป็นเพียงข้อมูลฉบับย่อเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านอยากอ่านคู่มือฉบับเต็ม ท่านสามารถไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์นะคะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ